สวัสดีครับพบกับแนวทาง หวยลาว สูตรที่3นะครับ จับ รวมกันนะครับแล้วก็ดูแต้มเดี๋ยวจะมีแต้มมาให้เปรียบเทียบ สำหรับคนที่ไปต้องยุทธภพหวยลาวมาแล้วจาก YouTube หลายช่อง ได้ตัวไหนกันบ้าง ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ โอเคครับสูตรที่3มีอะไรบ้างดูเป็น ข้อมูลกันไปครับ วันที่1 2 3นี่ไม่เอา วันที่4ไปเลยออกกับ2ออก2 2มา2วันที่5มา6กับ2ออก2 4ครับมา2นี่ วันที่6เด่น2กับ8ออก0 2มา2วันที่7 2กับ8ออก2 4มา2นะ วันที่8เด่น2กับ8ออก2 8นี่ วันที่9 7กับ3ออก7 9ออก7 9เอ้ยไม่ใช่ออก3 9ครับ อาจารย์ใจลอย ใจลอยคิดถึงทุกคนอยู่ครับ ออก39มา3ก็เดี๋ยวลงหวยลาวเสร็จนี่ลงแต้มให้แล้วก็เดี๋ยวจะลงอะไรต่อดีเนาะ คอมเมนต์ไว้ใต้ก็ได้ครับอยากได้อะไร เดี๋ยวอาจารย์จะ ช่วยทำให้ สำเร็จ ลุล่วง วันที่10ครับ1กับ7ออก7 9วันที่11 4กับ0ออก5 4 มา4งวดที่12ครับเด่น5กับ1ออก14มา1นะ งวดนี้สูตรนี้เด่น9กับ5นะ9กับ5ครับ แต่ยังมีสูตรอื่นอีกที่มันจะมี5อยู่อีก3สูตรนะเดี๋ยวจะเอามาดู ให้ครบครับจะได้ตัดว่า จะเอา5หรือจะเอาตัวอื่น เนี่ยอย่างงวดนี้9กับ5นะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาพบกับสูตร ต่อไป ในสูตรที่3นะ แต่จะรีบลงให้ครับ สองทุ่มครึ่งวันนี้ โอเคนะใครชอบ ก็กดติดตามไว้ดูอาจารย์พยายามลงให้ แต่มันเดินดีๆต่อไปนะ แต่มันเข้ามา3งวดนั่นนี่แต่ว่างวดก่อนโน้น มัน ที่ให้เข้ากับ5นะที่ออกอะไรนะ254เหรอ มันมาสุดเดียวอาจารย์ก็เลยหยุดไปเลย แต่ก็ไปแอบทำต่อนะงวดต่อมา คัดได้41แล้ว มันออก14ครับ มันเป็นเหมือนหวยผีหลอกเหมือนกันนะทุกคนดูนะถ้าใครมีดวงมีโชคก็จับคู่กันไปก็เดี๋ยวดูแต้มนะ มีแต้มมันดึงได้อยู่ ถ้าใครเล่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เล่นอะไรก็ ไม่ต้องก็ได้ครับ เอามาฝากสำหรับคนที่ มีแนวทางมีทุนสนุกสนานกันนะครับ นี่เพื่อความบันเทิงสนุกสนุกกัน โอเคนะครับเดี๋ยวสูตรที่4